เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Namo seven-four นะฮะในเกม One Punch Man The Strongest Man กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับผมในเซิร์ฟเวอร์ 468 ผมก็พลังทะยานขึ้นสู่ 30 ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็มาอัปเดต ID นี้กันบ้างเนาะตั๋ว คือผมจะบอกว่าตั๋วม่วง 10 ใบอะทั้ง2 ID ทั้ง ID 629 กับ 468 เนี่ย คือได้เกลือเหมือนกันเลยนะ เกลือมาก แล้วก็ตั๋วดำฮะ ตอนนี้ ID นี้มี 202 ใบ ซึ่งตอนจากพัดเด็กมาผมว่าผมจะทำการเปิด ID นี้ก่อนนะ เพราะ ID นี้ตัวละครมันก็ดีครับผม แต่ทีมมันยังไม่สมประกอบทางนั้นครับผม มันยังไม่มี SSR บวก มันยังไม่มี UR ครบทุกตัวนะฮะ โอเค ก็ ส่วนนี้ก็ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงเหมือนเดิมนะผม ทางบ้านนี้แต่ว่าแฟลชประกายแสงของผมพลัง 6,800,000 มาพร้อมกับ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงกันแล้วนะฮะ โอ้โห คืออันเนี้ย ทำไม่ยากหรอก เพราะผมมีของพร้อมแทบทุกอย่างอะ แต่อันนี้ทำโคตรนานนะ ไม่ได้ทำยากแต่ทำนานมากนะครับ ก็ ทำแฟลชประกายแสง 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ผมก็ไม่รู้นะผมจะทำตัวอะไรดี ทำอะตอมิกเหรอ อะตอมิกผมก็จะถอนออกจากทีมนะ ในอนาคตถ้า อัศวินจักรกลมานะผม G4 ก็ งั้นนะผมเอาไปตีบอสเล่นๆนะฮะ กระบองเหล็กก็ ไม่รู้อ่ะ ก็เอาไว้ตีบอสเล่นๆเฉยๆ บองเหล็กนี้ก็พวกนี้ก็ใส่ทีมรองนะฮะ ก็ผมน่าจะรอทำอัศวินจักรกล จริงจังเลยผม ส่วนจักรพรรดิเด็กตอนนั้นผมสุ่มไปผม140 ใบนะ ไม่ออกนะผมเกลือมากแล้วก็เราสุ่มได้อัศวินจักรกล SSR บอกผมการันตีนะ นี่นะชิ้นส่วนนี้จักรพรรดิเด็ก46 เศษ ซึ่งเราทำ4 ดาวได้อย่างแน่นอนดูเราเปิด180 ใบรอบนี้นะ โอเคก็คุยประจำวันก็ รับให้เรียบร้อยผม คือ ช่วงนี้ก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผม นี่นะ เป็นกิจกรรมซากุระ นะครับผม ซึ่งผมก็ทำการเล่นไปแล้วนะ นี่ก็ตีไป ก็เล่นไปถึงชั้น2เป็นที่เรียบร้อยครับผม อ๋อมันจะออกอะไรก็ออกครับผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะ โอเคครับผมก็พวกชั้น1ก็ดีอะนะอันนี้คือ ได้รอบละ3กล่องเนี้ยคือของโคตรดีอะอันเนี้ย อันนี้ผมก็น่าจะมีดีแค่อันนี้กับกุญแจ สปาเกตตี้นี่ก็ นี่ตั๋วสะพายกันดีมาก นี่การรับดาวของเลือกสากลUR ผมดีฮะ อันนี้ก็ การ์ดหลอมกับ ชิ้นส่วนเพิ่มสีส้มนะ ส่วนอันนี้ก็ชั้นที่5ผมมองว่า อันนี้ดีเหรอมั้ง แต่ว่า ใครที่ยังไม่ผ่านด่านหนึ่งของ ไอสู้ นรกอันเนี้ยน่ะ เนี่ย สู้นรกใครที่ยังไม่ผ่านด่านหนึ่งอ่ะ ผมว่ายากครับผมว่าอันนั้นน่ะดีนะ เพราะมันเอามาทำอุปกรณ์สีแดงได้ผม แท่งด่านพวกนี้ผมก็ เคลียร์หมดแล้วนะ เคลียร์หมดแล้ว เคลียร์หมดทุกอย่างนะฮะ ก็จัดยัดกระป๋องไว้ผม 1,110 กระป๋องนะ ได้ตั๋วอาวุธมาค่อนข้างดีครับผมแล้วก็นี่ ยูกะตะลายซากุระผม 2,500 กระป๋อง ผมจัดแน่นอนนะผมแต่ไม่รู้ว่าจะจัดตอนไหนเพราะตอนนี้ ตั๋วดำต้องตั๋วดำก่อนนะครับผม อ่ะ เฮาก็ไม่มีอะไรครับผมเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็รอให้มันเสร็จนะผมเสร็จตอน 3 ทุ่มกว่าๆตอน 3 ทุ่มกว่าตอนเกือบจะนอนเดี๋ยวค่อยมาทำอีกที ส่วนฝึกฝนเนี่ยผมว่าผมจะยัดให้มันครบ 100% ทุกอันแล้วนะเพราะว่าเราดองมา เยอะมากๆผมเนี่ยนะ
สำหรับวันนี้อ๋อมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อยู่ไหนแล้วอันนี้ผม ส่วนอันนี้ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรอ่ะไม่รู้จะเอาอะไร ค่อยเลือกตอนอัศวินจากคนมานะ ส่วนอันนี้ก็ เปิดไปเลยก็แล้วกันนะฮะ ได้200 300ก็ประปราย อันนี้ก็เก็บไว้ให้ราชาทะเลลึกครับผม ราชาทะเลลึกเอเดดาบวกนะ ก็ตอนนี้มีตั๋วแดงอ่ะ183ใบผมก็คือ ดองอีก26ใบ นะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ มันจะได้ตั๋วแดงทั้งหมด9ใบนะเนี่ย1 3 5 7อ้าว10ใบอ่ะ ก็ดองทั้งหมด 200ใบ200ใบอ่ะ210ใบฮะ11ลอง209ใบผมเพราะว่าเรารับ อันนี้ก็ครบ200ใบแล้วก็จะมาสุ่มอันนี้อีกได้อีก1ใบ ก็ได้11ใบ ก็ดอง209ใบ อีกนิดเดียวฮะ นี่ จริงๆก็ทำได้ผมแต่ผมยังไม่อยากทำนะเพราะว่าต้องซื้อตัวดำครับผม โอเค พูดพร่ำทำเพลงมาอีกนานแล้วนะผมเรามาโชว์แฟลชประกายแสง UR เลยดีกว่า ซึ่งตัวทำ damage ก็จะเป็นแฟลชประกายแสงอะตอมิกโซนิกนะ ตอมิกมันช่วยทำให้แฟลชประกายแสงได้ ulti ได้แรงขึ้นนะครับผม โอเค มา เอาคนนี้มันคนอื่นไม่น่าไหวผมแล้วเจอ J-Note UR ครับผม เจอด้วงด้วยนะโซนิก7ดาวเลยฮะโอเคมา เอามาครับผม จังหวะนี้ โซนิกเหรอ สักเสกุเมซึเมซึม ตอมิกฟันไปก่อน33ล้านผม โซนิกสักเสกุเมซึเมซึม48ล้านฮะ ล้มไหมครับผมแล้วแฟดไล่ ulti มาจังหวะนี้27ล้าน damage ผมแรงจะจัดโซนิกร่วงไหมผม แล้วตอมิกไล่ฟันต่ออีก71ล้าน damage นะผมโคตรแรงนะ แล้วโซนิกไล่ ulti อีก53ล้านนะผม โอ้โห ตอมิกฟาดฟันเจนอตไปก็เรียบร้อยผม100ล้าน ผมว่ายังไม่มันต้องเอาตึงๆอยากเจอตึงฮะ อันนี้เราอาจจะแพ้ผม แต่ก็ มีสิทธิ์ชนะสุดในหมู่นี้แล้ว โอเคครับผม ถ้าเขาเป็นคอกีริวผมน่าจะไหว คอกีริวหรือเปล่าเอ่ย โอ้โหไม่ใช่คอกีริวคอหมา โหแล้วคอมาเลือดมันเยอะจังวะเฮ้ย เราหนึ่งอันตีไปผม20ล้านเนี่ยโคตรแรง แล้วแฟดไล่อันตินี่แค่ไล่อันติ11ล้านเนี่ยผม ทำไมไล่อันติของราชาเทลิเราไม่ได้ติดชำนาญบวกขยี้มันก็โคตรจะแรงนะ30-40 ล้านนะผมไอดี629นะ โอเคแล้วซอมบี้แมนมันตีมาโอ้โห15ล้านนะผม ไล่เตะไปผมเกวินเกือบตายเลยนะ แล้วตอมิกฟาดฟันไป25ล้านนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ราชาเทลิก มันได้อันติผม ราชาเทลิกมันได้อันติ เอาเลี้ยวแล้วชำนาญกันหนำให้ราชาไทยแต่ว่าโซ่ไอ้แบบกระแสงฝ่าไปก่อนครับผม26 ล้าน แล้วโอ้โหสั้นมา อุ้ย400 ล้านโคตรแรงครับผม โอ้โหโคตรแรง แฟดไล่ปาดไปเท่าไหร่มองไม่ทันผมมัวแต่ทึ่งกับ damage ราชาไทยแล้วไล่ปาดไปอีก30 ล้าน ไม่ทันไหนตีธรรมดามา4 damage ไล่ปาดไปอีก10 ล้านนะ แรงอยู่แรงอยู่ ฟันไปครับผมอะตอมิก19 ล้านนะ แล้ว ulti ไปตัดลูกไฟ5หลอดแต่ว่าราชาไทเลมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ โอ้โห ตายหมดแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ก็น่าจะเหลือแค่แฟลชประกายแสงเท่านั้นนะ โอ้โห โคตรแย่ แล้ว เราบันแค้นมา5 damage ถ้าเราทำให้ราชาทะเลตายก่อนก็ได้ผม อันนี้ราชาทะเลลิกมันไม่ตายน้องชาย มันเหลือเลือด มันเหลือเลือดเยอะ เอาแล้วผม ต่อยมา โอ้ย1,000 ล้าน แรงยังวะเฮ้ย อันนี้เหลือเข้าแฟดแล้วนะผมเหลือแค่แฟดกันแล้ว แล้วแฟดก็ไล่ปาดไปจังวันนี้3,600,000แล้วซอมบี้แมน ปาดมา4 damage ครับผม แบบประกายแสงไล่อันตีไปผม2,700,000นะเบาๆฮะ แล้วราชาได้ต่อย โอ้โห21 ล้าน เลือด8หลอดหายหมดเนี่ย แล้วก็ราชาก็ติดโล่เรียบร้อยผม แฟดก็ไล่ปาดกันไปจังหวะนี้5 damage เนื่องจากติดโล่ครับผมแล้วซอมบี้แมน ulti 120,000 1,200,000เอาแล้วเรียบร้อยผมราชาไม่ตายเนี่ย ขอให้มันเข้า1เข้า4 damage ผม โอ้โห มันมีระเบิดจากไหนครับผม <laughs> คืนนี้เกือบชนะ มาดูคนนี้ดีกว่ามีราชาทะเลเหมือนกันนะ มีดาร์กชายด้วยนะมีคอเด็กด้วยนะโอ้โหตึงมือแน่คนนี้ คุ้มกันส่วนลบอะไรเนี่ย100 ล้านโอ้ มา จังหวะนี้ครับผม เอาละ หลังเราเปิดก่อนแน่นอนนะผมเพราะอะตอมิกเอ้ย ฮอต โซนิกกับแฟลชประกายแสงเรา speed เร็วอยู่แล้วผม5ดาวเหลือง5ดาวม่วงทั้งคู่นะ
เพราะว่าผู้หญิงอย่างเธอ
แฟลชประกายแสงไล่ปาดไป
ต้องไปชดใช้กรรมในคุก
จังวันนี้9,700,000 damage ผมล่วงไป2นะ
ผู้หญิงอย่างเธอ
ล่วงไป 2ผม ต้องเอาราชาทะเลลึกให้ตายนะ
ไปใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่
ถ้าเรามีอัศวินจากกลเราไม่ จำเป็นต้องกลัวราชาทะเลลึก
คนอย่างฉันไม่ใช่เธอโนบิตะ
เราไม่จำเป็นแล้ว ที่จะกลัวราชาทะเลลึกเพราะเรามีไล่ อันติมาแล้วก็เกิดมาแล้วก็ไล่อันติผม
ไม่มีวัน
แล้วแฟลชประกายแสงเขาก็ปาดกันไปปาดกันมาจังหวะนี้ โบลอสยิงแบบบอลผม3ล้านผมแล้วแฟลชก็ไล่อันติมาโอ้โห25ล้านแรงจังวะเฮ้ย แล้วแฟลชผมก็ไล่ปาดไป8ล้านผมแฟลชเขาไม่ได้เปิดแล้วเปิดต่อมา50ล้าน โคตรแรง แล้วแฟลชปาดไป23ล้าน ดาร์กชายตีมา3.9 ล้าน แล้วปาดไปผมเรียบร้อยผมแฟดฝั่งนั้นร่วงนะ ราชาเลลึกได้ตีธรรมดาผมแล้วก็ปาดไปอีก4.9 ล้านฮะ โซนิกกันตีไปผมเกือบตาย โซนิกโดนสะท้อนเกือบตาย แล้วแฟดไล่ปาดไปจอนี้25ล้าน แล้วเรียบร้อยผมเหลือดาร์กชายตัวเดียวและลูนคมทะลวงดาร์กชายยังติดไม่ยอท้ออยู่ แล้วตอมิกไล่ปาดไป23ล้านเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผม เดี๋ยวในอนาคตมารีวิวแน่นอนราชาทีเล็ก629พลัง1ล้านผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันสวัสดีครับ